ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับก็คือพี่จะมาสอนรับ Booyah Pass ตัวใหม่แบบฟรีๆนะครับก็คือถ้าคนไหนอยากได้ในส่วนของ Booyah Pass ตัวใหม่แบบฟรีๆนะครับก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่จะมารีวิว Booyah Pass ตัวใหม่ด้วยนะครับถ้าคนไหนอยากรู้นะครับว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะหรือว่าจะเท่แค่ไหนนะครับและแต่ละอันนะครับก็คือจะ rare ไหมนะครับเนาะแล้วก็จะเอฟเฟกต์เยอะไหมนะครับเนาะหรือว่าจะคุ้มกับตังค์ที่เราเสียไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะตอบและสรุปให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่า วันพรุ่งนี้มีการแจกให้นะครับทุกรุ่นเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่คัดสรรมาให้นะครับส่วนวันนี้ขอรีวิว Booyah Pass ก่อนละกันนะครับเนาะเพราะว่า Booyah Pass จะมีการแจกพี่ก็คือแบบว่าแจกฟรีนะครับก็คือผ่านพี่นะครับไม่ใช่ผ่านทางเกมนะครับเพราะว่าเดือนใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับพี่จะทำการแจก Booyah Pass ฟรี ห้าคนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ฟรีนะครับเราไปดูดีกว่านะครับว่ามันเท่แค่ไหนนะครับเนาะก็คือ นี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของ Booyah Pass ตัวใหม่นะครับที่แบบว่า จะเข้ามาอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เองนะครับเนาะก็เหลืออีกประมาณ สี่ห้า วันข้างหน้านี้เองนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Booyah Pass นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่ามี skin ชุดผู้หญิงนะครับเนาะมีโปรไฟล์มีพื้นหลังมี skin ปืนที่ได้ถาวรนะครับเนาะแล้วก็มี skin ทางด้านของกล่องศพนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นกล่องศพประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ถาวรนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือ ยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะ skin ล่มด้วยนะครับแล้วก็ยังจะมีทางด้านของท่าทางนะครับเนาะที่มีด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็สายฟรีก็รับหมวกตัวนี้ไปนะครับเนาะส่วนสายเติมนะครับก็จะได้รับนะครับเนาะในส่วนของกระเป๋านะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นกระเป๋าก้อนเมฆนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับสำหรับสายฟรีก็มีสเก็ตบอร์ดนะครับทุกคนก็เป็นสเก็ตบอร์ดสายฟ้านะครับเนาะส่วนสายเติมที่จะได้รับไปมีอะไรบ้างนะครับก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นท่าทางแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันโคตรเท่เลยนะครับเราสามารถเปิดปิดได้นะครับเนาะระหว่างฝนกับแสงอาทิตย์นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นชุดผู้ชายนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นทางด้านของชุดผู้ชายนะครับพี่จะทำการแจกให้ฟรีในเดือนหน้าที่จะมาถึงนี้นะครับเหลืออีกไม่กี่วันนะครับส่วน Booyah Pass ตัวถัดไปนะครับทุกคนก็คือ พี่จะรีวิวเพิ่มแล้วกันนะครับ ประมาณ สาม เดือนล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ ก็ Booyah Pass เดือนถัดไปนะครับ ทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของกล่องตัวนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ มันก็จะมีทางด้านของไอเทมนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับอันนี้นะครับ ทุกคนพี่คิดว่าน่าจะเป็น skin กล่องศพนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับ ก็คือสเก็ตบอร์ดนะครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดตัวใหม่นะครับเนาะเป็น Booyah Pass เดือนถัดไปอีกนะครับ ทุกคนก็คือเดือนที่จะมานะครับเนาะพี่รีวิวไปตัวแรกนะครับ อันนี้เป็นเดือนถัดไปอีกนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องศพที่โคตรจะเท่เลยนะครับ และอันนี้เป็นชุดผู้ชายนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ทุกคนว่าเท่หรือเปล่านะครับเนาะก็ถือว่าโคตรจะเท่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันเท่มากๆนะครับ นี่เลยนะครับ ทุกคนก็อันนี้นะครับน่าจะเป็นทางด้านของ skin กระเป๋านะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนน่าจะได้รับกันนะครับเนาะส่วนชุดจะเป็นแบบไหนนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านของชุดนะครับ ที่แบบว่าน่าจะต้อนรับฮาโลวีนเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ถือว่าเกี่ยวกับผีแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ทุกคนก็คือยังมีอีกนะครับเนาะสำหรับเรื่อง Booyah Pass นะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็น skin ระเบิดประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นทางด้านของ skin ระเบิดที่แบบว่าโคตรจะเท่นะครับเนาะแล้วก็มีตา Booyah Pass นะครับเนาะแล้วก็มีชื่อนะครับเนาะแล้วก็มี skin ปืนกอชานะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ก็จะได้แบบถาวรไปเลยนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าปลดขั้นนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าสุดจริงนะครับเนาะนี่เลยนะครับ ทุกคนก็ถือว่า อันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้นะครับ แล้วเดือนถัดไปอีกนะครับ ก็คืออันนี้เป็นเดือนนี้แล้วนะครับเนาะและเดือนถัดไปก็เป็นตัวนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับเดือนถัดไปนะครับ ทุกคนอันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin กระเป๋านะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของ skin ธนูด้วยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นธนูประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ถือว่าเป็นเดือนถัดไปอีกนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับ ที่แบบว่าอยากเล่นนะครับ ทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ มีทางด้านของสเก็ตบอร์ดประมาณนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับ ก็เป็นทางด้านของเกี่ยวกับธนูนะครับเนาะนี่เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรูปนะครับเนาะในส่วนของโปรไฟล์หรือว่าเป็นรูปนะครับเนาะของซีซั่นนั้นนะครับ ทุกคนก็นี่เลยนะครับ ถามว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทุกคนก็มีแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวพี่รีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเดือนถัดไปอีกมีอะไรนะครับ ทุกคนก็คือหนึ่งเลยนะครับ ที่จะมีหลักๆนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับ skin กระเป๋านะครับ ทุกคนก็เป็นทางด้านของรูปคนนะครับเนาะที่มัดติดกับเป้ายิงธนูนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็น่าจะมีทางด้านของท่าทางนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า เป็นท่าทางตัวนี้เลยนะครับที่แบบว่า เหมือนอะไรทุกคนว่าเหมือนอะไรใน อาร์ โอ วี นะครับเนาะก็ทุกคนคิดออกหรือเปล่านะครับว่าเหมือนอะไรใน อาร์ โอ วี นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับและมันคล้ายๆหนังอินเดียเลยนะครับก็เป็นช็อตช็อตหนึ่งนะครับทุกคนที่แบบว่านี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของหนังอินเดียนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของซูเปอร์ไซที่โคตรจะเทพเลยนะครับเนาะส่วนไอเทมของมันรวมๆแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่า Booyah Pass เดือนถัดไปนะครับทุกคนก็มีตามนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นสองซีซั่นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีซั่นแล้วก็ซีซั่นที่พี่รีวิวมานะครับก็จะเป็นทางด้านของซีซั่นตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ละซีซั่นนะครับทุกคนก็ถือว่ามีแต่ซีซั่นที่แบบว่าดีๆทั้งนั้นเลยเอฟเฟกต์โคตรเยอะนะครับเนาะแล้วก็น่าสนใจมากๆด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในสองซีซั่นนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้นะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ หนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับเนาะพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย